พลเมืองดีที่ไปเจอภาพถ่ายมุมสูงนะครับที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถจังหวัดภูเก็ตคนก็เลยสงสัยว่าทำไมอยู่ดีๆพบป่าแหว่งในพื้นที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถ วอนหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบด่วนหน่อยนะครับว่ามันเกิดจากอะไรมาดูกันต่อนะครับสำหรับพลเมืองดีที่ไปเจอภาพถ่ายมุมสูงนะครับที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถจังหวัดภูเก็ตติดหาดในยางปรากฏว่าห่างกันมาไม่กี่กิโลพื้นที่ตรงนี้กลายเป็นพื้นที่แหว่งคนก็เลยสงสัยว่าทำไมอยู่ดีๆพบป่าแหว่งในพื้นที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถวอนหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบด่วนหน่อยนะครับว่ามันเกิดจากอะไรเจ้าหน้าที่คนไหนหรือนายทุนคนไหนเข้าไปจัดการพื้นที่ตรงนี้ แล้วความเจ็บปวดตรงนี้มันก็สืบเนื่องมาจากกรณีป่าแหว่งที่เชียงใหม่แล้วเหมือนกันรอบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทางเพจหนึ่งที่ออกมาแฉว่าพื้นที่ป่าแหว่งเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงไหนบริเวณใดบ้างนะครับ ก็ปรากฏว่ามีเพจอยู่เพจหนึ่งครับชื่อว่า เพจขยะมรสุม นะครับ จริงๆชื่อยาวกว่านี้นะฮะ ก็ได้เผยแพร่ภาพมุมสูงอย่างที่ได้เห็นเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ป่าแหว่งเป็นวงกว้างในพื้นที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับอยากให้หน่วยงานเข้าไปตรวจสอบ ในวันที่ 11 มกราคมนะครับย้อนไปวันเดียว เพจขยะมรสุม ได้เผยภาพว่าอยู่ดีก็มีพื้นที่ป่าแหว่ง เป็นวงกว้างเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมขึ้นมาตามภาพนี้เลยในอุทยานแห่งชาติสิรินาถอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต อยากให้หน่วยงานเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริง ซึ่งทางเพจเนี่ยระบุข้อความว่า ป่าในอุทยานแหว่งไปไหนจังหวัดภูเก็ตไร้คำตอบเงียบกริบเลย ไม่ตอบไม่เป็นไร นะ เดี๋ยวชวนชาวบ้านไปดูกันครับ ในอุทยานแห่งชาติสิรินาถจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็เป็นเวลาผ่านมาเกือบ1 เดือนนะครับคนไปถามก็ยังไร้คำตอบ เพจนี้บอกว่าโอเคครับเดี๋ยวเราหาคำตอบเองก็ได้ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน แบบสอบถามวันก่อนก็ให้ผมตอบ ผมก่อแก้ไขได้ไหมครับโดยเฉพาะเพจผู้ตรวจการแผ่นดินนี่แหละนะครับมีไว้ทำไมก่อน ทำไมไม่เคลื่อนไหวทำไมไม่จัดการ นอกจากนี้ทางเพจได้แท็กโพสต์ดังกล่าวสอบถามไปยังเพจกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพจ ที่กรมอุทยานก็อาจจะง่อยเปลี้ยเสียขาอยู่มั้งครับตั้งแต่เจอเงิน 90,000 บวกกับเศษเงินต่างๆบวกกับซองใหญ่ๆ5 ล้านบาทเนี่ยก็กลายเป็น กรมที่เจ้ากรมเขา รับฝากทำบุญด้วยนะฮะเช่าพระ อาจจะงงๆกันอยู่แต่ยังไงก็ตามครับ ไม่ได้แท็กแค่เพจนี้เพจเดียวมีเพจประชาสัมพันธ์กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชด้วยแล้วก็แท็กไปที่ รัฐมนตรี Facebook ของวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับ ก็ รัฐมนตรีแกก็ชอบเดินป่าอยู่แล้ว น่าจะไปเดินป่าแหว่งตรงนี้หน่อย นะครับน่าจะไปเดินในพื้นที่ป่าแหว่งหน่อยนะครับไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไหนๆก็เป็น กระทรวงและกรมที่ มีความดีงาม มีความเป็นพ่อพระ มีความใจบุญมีความเช่าพระกันอยู่แล้ว นะครับฝากดูแลพื้นที่ตรงนี้หน่อยมันแหว่งเป็นสี่เหลี่ยมหรือจะบอกว่าไม่ใช่พื้นที่อุทยานเลยเขตไปแล้วเป็นเขตเอกชนไปแล้ว ก็ได้มาตอบให้สังคมเข้าใจ สี่เหลี่ยมเหมือนกันเป๊ะๆกับที่เชียงใหม่เลย นะฮะ ในกรณีนั้นก็เป็นป่าแหว่งเพราะว่าไปเปิดพื้นที่ให้กับ เจ้าหน้าที่ของศาล คนใหญ่คนโตได้ไปสร้างบ้านพักฟิลดีอารมณ์ดีกันอยู่ที่ภาคเหนือนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580